สวัสดีครับไอติมรักเกษตรครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูผักแป้นที่เราปลูกไว้ครับผม หลังจากที่เราปลูกไว้แล้วก็ตัดใบไปแล้วประมาณ สองถึงสาม รอบ อ่าตอนนี้ก็เข้าช่วงหน้าฝนเต็มตัวครับผม ประมาณเดือนพฤษภาคม เกือบเดือนมิถุนายน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน อ่าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม ตอนนี้ก็มาดูอัปเดตกัน อ่าตอนนี้ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังท้ายคลิปครับผมเนาะ ตอนนี้ก็พาทุกคนมาดึงหญ้าครับผม หลังจากที่ผมสุ่มใส่ปุ๋ยคอกไปรอบก่อน อันนี้แหละครับคือปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาฟังกันครับผม ไม่รู้ว่าทุกคนจะเจอปัญหาเหมือนผมหรือเปล่า ตอนนี้ผมเจอปัญหานี้อยู่ก็คือ อ่าปุ๋ยคอกบอกได้ก่อนว่ามันมาจากปุ๋ยคอกครับผม ตอนนี้ผมจะมาดึงหญ้าออกก่อน เพราะว่าลักษณะที่ผมสังเกตดูก็คือ เขาจะมีอาการใบหงิกใบงอ แล้วก็ช่วงนั้นมีอากาศที่ร้อน มันจะเป็นรอยต่อระหว่างฝนมาบ้าง แล้วก็มีความร้อนขึ้นครับ ฉะนั้นก็คือกระถางพลาสติกของผม มันก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่ เพราะว่าเขาจะรับแสงในช่วงประมาณ อ่า ถ้าตอนเช้าอยู่ประมาณ เจ็ดโมงจนถึง สิบสองนาฬิกาจนถึงบ่ายสาม เพราะว่าก็จะมีสังกะสี อ่า มาบดบังไว้ แล้วจากนั้นก็จะมีแสงแดดลำไรครับผมเนาะ ก็จะไม่เป็นอุปสรรคมากเท่าไหร่ ก็คือเหมาะสำหรับตัวผักแป้นหรือว่ากุ้ยช่าย คือรับแดดอยู่ประมาณนี้ครับผม แต่ช่วงที่ตอนเช้าคือเขาจะรับเต็มหน่อย อาจจะมีใบยุบลงไปบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่เจอมาก็คือมาจากปุ๋ยคอกที่ผมเอามาจากบ้าน ปุ๋ยคอกตัวนี้คือจะเป็นตัวขี้วัว ปกติแล้วผมจะใช้ตัวขี้หมูที่ผมหมักไว้ แต่ว่าไอ้ตัวขี้วัวที่ผมเอามานี้ ผมจะไม่ได้หมัก ก็คือเป็นขี้วัวที่อยู่ในคอกแล้ว มันอาจจะทับถมกันมานาน ก็คือมันจะเป็นลักษณะแห้ง อ่า พอดีผมไปเจอวันนั้นก็คืออยากได้ตัวขี้วัวตัวนี้แหละ มาใส่ อ่า กระถาง เพราะว่าดูแล้วมัน อ่า น่าจะนาน เพราะว่ามันเกิดการหมักหมมกันมานาน ไอ้เราก็ไม่ได้สนใจก็คือ เราก็ปลูกพืชทั่วไปเนาะ ก็ตักตัวนั้นแหละมา ก็คือมาใส่ในกระถางเลยครับผม อย่างที่ผมทำคลิปให้ดูรอบก่อนก็คือ ผมจะตักแล้วก็พรวนดินลงไปเลยครับผม จากตอนเอาเขามาใหม่ๆ ทิ้งไว้ในกระสอบ ผมก็ทิ้งเขาไว้เกือบเป็นอาทิตย์นะครับผม แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยคอกที่เราไม่ได้หมักไว้ ปกติแล้วก็คือจะเหมือนข้างต้นที่ผมกล่าวไว้ก็คือ อ่า จะเป็นขี้วัวหรือว่าแกบดำแกบดิบ หรือว่าขี้หมูที่ผมจะเอามาใส่ ผมต้องหมักไว้อย่างน้อยประมาณ สาม เดือนครับผม ไว้หลังบ้านแล้วก็หาผ้าคลุมไว้ครับผม ให้เขาคายแก๊สหรือว่าอะไรต่างๆออก อาจจะมีเม็ดยงเม็ดหญ้าเราก็ดึงออกได้ อันนี้คือข้อเสียของ อ่า เขาเรียกอะไรเนาะ อ่า เอามูลสัตว์จากคอกตรงๆมาใส่ ก็คือเขาอาจจะมีหญ้าขึ้นมา ผมก็ต้องได้ทำการมาเสียหญ้าออกลักษณะแบบนี้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นขี้หมูขี้วัวหรือว่าขี้ควายครับผมเนาะ เขาก็จะขึ้นมาช่วงหน้าฝน หรือว่ามีความชื้น เวลาที่เรารดน้ำอะไรต่างๆ เขาก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้เลย อ่า แล้วก็สังเกตดูถ้าเป็นขี้วัวหรือขี้ควาย เขาอาจจะมีเห็ด อ่า ที่เกิดขึ้นมา อาจจะเป็นช่วงที่ว่าสปอร์ของเขาเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่ามีความอบอ้าว เขาจะขึ้นมาในลักษณะนี้ มองจากดินผิวเผินแล้ว มันไม่มีอะไรนะครับผม มันก็เป็นธรรมดา แต่ว่าถ้าเราดูข้างบน ใบของเขาอาจจะหยิก หรือว่าอาจจะเป็นใบลีบลงเล็กลง จากคลิปก่อนๆที่ผมทำให้ดู อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะแตกกอได้เยอะมากขึ้น เพราะว่าอาจจะ เขาเรียกอะไรเนาะ กอเขาอาจต้นของเขาอาจจะแบ่งได้เยอะมากขึ้น และทีนี้เขาอาจจะไม่ได้รับธาตุอาหารที่ดี หรือว่าไม่เพียงพอ ใบหรือว่าลำต้นของเขาอาจจะเล็กลง ก็อาจจะมีส่วน เพราะว่ากระถางค่อนข้างที่จะแคบ อ่า อย่างเช่นถ้าปลูกพืชลักษณะแบบนี้ครับผม จะต้องหมั่นเติม อ่า อินทรีย์วัตถุ หรือว่าพวก อ่า สารอาหารของเขาให้ครบครับผม ก็คือเขาอาจจะเหมือนคนแหละครับผม ก็อาจจะเติมให้เขาที่ค่อนข้างที่ว่าครบเลย อย่างน้อยเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งอาจจะพรวนดิน ใส่ปุ๋ยหน่อยนิดนึง ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ หรือว่าอนินทรีย์วัตถุก็แล้วแต่ครับผมเนาะ จากดูล้อมรอบแล้วก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ตอนที่ผมจังหวะที่พรวนดินขึ้นมาจะเห็นเลย อันนี้ผมจะวางสลับกัน ผมจะมีตัวกระถางกลางใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่ ไอตัวใบใหญ่เลยครับผม เป็นตัวปัญหาที่ผม อ่าใส่นี่ครับผม เห็นไหม ใบของเขาจะเป็นลักษณะยุบลงมาแล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็หงิกงอ เหมือนกับหนึ่งก็คืออาการของพืชที่กำลังกินปุ๋ยแล้วก็กินปุ๋ยมากเกินไป ใบของเขาก็เลยจะแบบลักษณะไหม้แล้วก็ลวกครับผม นี่เราดูข้างบนกระถางไม่มีอะไรครับผม ปัญหานี้ท่านใดที่เคยเจอตอบมาหน่อยนะครับ ว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าของผมเจอจากผมเอาตัวขี้วัวนี่แหละไปใส่ อาจจะไม่ได้หมัก อาจจะมีแก๊สอยู่ มีความร้อน เขาก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็หมั่นเสียหญ้าดายหญ้าไปที่อยู่ในกระถางล้อมรอบ เพราะว่าในกระถางของเราเป็นกระถางใบเล็ก ถ้าเกิดหญ้าขึ้นเยอะๆ มันจะแซงตัวพืชหลักของเรา ผมก็จะทำการดึงหญ้าออกล้อมรอบกระถาง แล้วก็ใบตัวไหนที่มันลักษณะคือมันดาวลงครับผม มันเฟยลงด้านข้าง ผมก็จะดึงออกมา ลักษณะของตัวกุ้ยช่ายครับ ลองดูผมเห็นในคลิปหลายคลิป เขาบอกว่ายิ่งตัดยิ่งแตกกอออกมา ได้ผลครับ แตกกอออกมาเยอะมากเลย ก็ สิบห้า วันหรือว่าประมาณ ยี่สิบ วันผมก็จะตัด อาจจะเอามากินบ้างแบ่งเพื่อนบ้างครับผม อ่า แล้วก็เอาไปทำขนมเมนูอะไรต่างๆแล้วแต่เราที่ชอบครับผม กลิ่นของกุ้ยช่ายจะเป็นเอกลักษณ์มาก คือมันจะมีกลิ่นหอม อ่อนๆ อ่า อย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นหลายๆคลิปก็คือจะเป็นต้นหอมก็ไม่ใช่ จะเป็นตัว กระเทียมก็ไม่ใช่ มีความเป็นกลางๆครับผม เป็นลักษณะเอกลักษณ์ ของกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้นเลยครับ ช่วงหน้านี้สำคัญที่สุดก็คือ อ่า เราต้องหมั่นเติมปุ๋ยครับผม เติมตัวพวกปุ๋ยคอก เพราะว่าถ้าอยู่ในกระถางบางทีฝนตกหนักๆ อ่า ถ้าน้ำผ่านกระถาง ไหลผ่านไป คือดินจะมีโครงสร้างลักษณะเหมือนเดิม แต่ว่า พวกที่เป็นธาตุอาหารอะไรต่างๆ อาจจะโดนชะล้างไปใน ในน้ำครับผม เพราะว่าถ้าเป็นหน้าแล้งหรือว่าหน้าหนาว เราจะรดเช้าเย็น ผมจะรดในปริมาณที่แบบว่า อ่า ไม่เยอะ น้ำจะไม่ล้นกระถางออกมา หรือว่าไม่ซึมลงไปข้างล่างที่เยอะ แต่ว่าถ้าเราออกหน้าฝน เราเอากระถางนี้ออกไปข้างนอกครับผม ฝนจะตกทั้งวันทั้งคืน และทีนี้สารอาหารที่อยู่ในดิน มันก็จะ ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆครับผม ก็พยายามหมั่นเติมธาตุอาหารให้เขา ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยละลายช้าหรือว่า อินทรีย์วัตถุ อย่าใส่เยอะนะครับผม ใส่ปริมาณนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่าน้อยๆ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ให้เขาดึงธาตุอาหารไปใช้ได้ดีครับผม แล้วแต่ความชอบนะ คนไหนที่ชอบอินทรีย์ก็ใส่อินทรีย์ คนไหนที่ชอบเคมีก็ใส่เคมีครับผม แล้วก็ดูอุณหภูมิด้วยครับผม อันนี้ยังเป็นกระถางกลางอยู่ที่ผมดึงยงดึงหญ้าอะไรออก ปัญหาเริ่มโผล่มาครับ มาเรื่อยๆครับ ของการทำเกษตร มันจะต่างจากต้นหอม ต้นหอมเลย ต้นหอมเลยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก ต้นหอมเลยถ้าเราหมั่นริดใบ อ่า แล้วก็แยกกอครับผม กอของเขาจะค่อนข้างที่ใหญ่สมบูรณ์ และที่สำคัญเขาจะแตกออกไปเรื่อยๆ มีใบให้เรากินตลอดทั้งปีเลยครับผม ส่วนตัวผักแป้น ก็ยิ่งตัดมันก็จะยิ่งขยายออกมา แต่ว่า ตอนนี้ที่เจออยู่คือจะมาจากดินครับผม ส่วนตัวต้นหอมเลยจะไม่ค่อยเจอปัญหา ถ้าว่าร้อนขนาดไหน ไม่ว่าผมจะใส่เป็น อ่า ชุดที่ว่าผมหมักหรือว่าไม่หมักขี้วัวหรือว่า ขี้ควายเขาก็ยัง อ่า เจริญเติบโตได้ดีครับผม ในสภาวะที่เป็น อ่า ฤดูแล้ง ฤดูร้อน หรือว่าฤดูหนาว หรือว่าฤดู ฤดูฝนครับผม แต่อย่างเดียวที่ อ่า เขาต้องการที่สุดก็คือ อ่า หมั่นแยกกอให้เขา เพราะว่าต้นเขาจะใหญ่แล้วก็ริดใบครับผม ลำต้นของเขาจะสวยมากครับ ถ้าเป็นตัว ผัก อ่า หอมเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นพันดอกหรือว่า พันไม่มีดอกครับผม ผมก็จะทำการดายหญ้าเสียหญ้าแบบนี้นะครับ ออกไปเรื่อยๆ จนกว่า จะหมดทุกกระถางเลยครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูปัญหาครับผมที่ผมเจอนี่ครับ จะเป็นชุดกระถางใหญ่เริ่มแล้ว ที่ผมลงกระถางใหญ่เดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตะกุยดินขึ้นมา แต่ถ้าตะกุยดินขึ้นมาจะเจอเลยครับผมนี่ กระถางนี้เป็นกระถางใหญ่ โอเคครับทุกคน ตัวนี้เป็นกระถางใหญ่ที่ผมดึงหญ้าออกเสร็จเรียบร้อย ผมก็เลยสงสัย เพราะว่าใบของเขาหงิกงอ แล้วก็มีใบไหม้ที่ปลายครับผม เกิดจากอาการกินปุ๋ยหรือว่าค่อนข้างที่แบบว่าเหมือนเหมือนกอเขามันลวกลง เหมือนต้นฟางข้าวที่เขาเรียกอะไรนะ มันเราดำไปแล้ว ทีนี้มันเป็นแก๊สข้างล่าง อ่า มันมีความร้อนอยู่ที่เราไม่ได้ใส่ตัว ตัวพอดอเนาะที่ว่าย่อยสลายตัวฟางเนี่ย ข้างบนที่เราไปทำนาใหม่ๆ เราดำเสร็จปุ๊บ มันก็จะยุบลักษณะมันยุบลงมา ใบมันจะไม่ไหม้ครับ ลักษณะคล้ายๆกัน ผมก็เลยมาดูลักษณะดินหน่อยว่าเป็นลักษณะแบบไหน ก็พบครับผมเจอเลย คุยตะกุยดินพบขึ้นมาปุ๊บตกใจเลย ดินเป็นเชื้อราขาวเต็มหมดเลย ครับผม อันนี้ผมยังไม่ถ่ายใกล้นี่ครับผม อันนี้ผมริดใบออกมา เอ้ยไม่ใช่ผมริดหญ้าออกมา และผมก็จะมาตัวตะกุยต่อไป ลักษณะเป็นราครับผม ราก็คือรา ราที่มาจากตัวปุ๋ยคอกที่ผมเอาขี้วัวมา ก็คือขี้วัวตัวไม่ได้หมัก เชื้อราเขายังเดินอยู่ ทีนี้ผมเอามาใส่ อาจจะเป็นจังหวะเหมาะ เพราะว่าผมลองสังเกตดูก็คือ มันมีเห็ดด้วย อ่า เห็ดก็คือเชื้อราแหละครับผม เชื้อรามันเดินอยู่ข้างล่าง ทีนี้มันเดินข้างล่างมันอาจจะมีอุณหภูมิอยู่ ทำให้เกิดการดึง ดึงกัน ดึงแก๊ส หรือว่าเป็นลักษณะ ผมจะเรียกง่ายๆคือไม่เอาวิชาการ มันจะเป็นปฏิกิริยาเคมีของเขา เกิดการแย่งธาตุอาหารกัน แล้วก็อุณหภูมิค่อนข้างที่จะแบบมีความร้อนแล้วก็ชื้นเนาะ เห็ดของเขาก็จะเกิดขึ้นได้ ทีนี้ มันก็เลยมาดึงกันระหว่างไอ้ตัวกับผักกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้น เชื้อรามันแข็งแรงขึ้น ไอ้ตัวพืชหลักของเราที่อยู่ในกระถางมันก็เลย drop ไปครับผม เนี่ยเป็นลักษณะใบไหม้หมดเลย แล้วก็ปลายใบมีลักษณะไหม้ ผมดูแล้วอาจจะมีความร้อนแหละ ก็เหมือนกับตอฟางข้าวที่ผมบอกไว้ก็คือมันมีความร้อน ทีนี้มันไม่ได้ย่อยข้างล่าง แต่อันนี้ของผมคือมันมีความร้อน เชื้อรามันเดินอยู่ข้างล่าง ก็จะเป็นปัญหาครับผม โดยลักษณะตาเห็นแล้วผมว่าอาจจะเป็นเชื้อราที่สังเกตได้ครับผมเนาะ หรือท่านใดที่ อ่า รู้ปัญหานี้ อ่า ตอบเข้ามาหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมเจออยู่ผมเอาขี้วัวมาใส่โดยไม่ได้หมักครับผม เชื้อรามันเดินอยู่ ผมตะกุยขึ้นมา ก็เลยเป็นลักษณะสีขาวๆ ตอนผมดึงหญ้าผมก็เจอนะ มีเห็ดอยู่ประมาณ สองสาม ดอก ก็เป็นเห็ดขี้วัวขี้ควายนะครับผมที่เกิดขึ้นเอง ทีนี้ผมตะกุยขึ้นมา ผมก็เลยเจอเลย อ๋อ เชื้อรามันเดินอยู่ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเคล็ดลับและวิธีการเล็กๆน้อยๆครับผม มาบอกต่อกันครับผม สำหรับชาวเกษตรทั้งหลายที่รักการเกษตรครับผมเนาะ ว่าเจอปัญหาแบบนี้แบบนี้ครับผม ท่านใดที่มีวิธีการแก้ปัญหาแนะนำด้วยนะครับผม อ่า เกษตรมือใหม่หัดปลูกหัดกินครับผม ปลูกไว้อยู่ไว้กินแถวๆบ้านครับผม ปลูกไว้ใช้สอยในบ้านเรานี่แหละครับผม ก็เป็นความชอบ ท่านใดที่มี อ่า วิธีการหรือว่าเคล็ดลับในการ อ่า ทำให้ตัวผักแป้นหรือว่ากุ้ยช่ายที่สวยงามขึ้นไปอีกก็แนะนำมาได้ครับผม โดยส่วนตัวยังไม่รู้จักพืชชนิดดีมากนักครับผม ก็เอาลองมาปลูกดู เพราะว่าปลูกแล้วมันจางจะต่างกับต้นหอมค่อนข้างที่จะเยอะครับผม เพราะว่าใบของเขาไม่ได้เป็นใบชูธงตั้ง แล้วก็ต้นหอมเขาชอบแสงแดดที่ค่อนข้างที่จะมาก กุ้ยช่ายไม่ได้ครับ ลองสังเกตดูก็คือ อ่า ถ้ามีแดดเขาก็จะเหี่ยวลงไปหน่อย เขาจะชอบลำไรลำไร ถ้าเป็นตัวหอมแบ่งหรือว่าหอมเลย เขาจะชูใบธงตั้งสง่างามเลยครับผมเนาะ และอีกอย่างตัวนี้สองวันเราต้องมาริดใบที่อยู่ข้างล่างที่มันเฟ้ยออก ดึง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 ออกไปครับผมเนาะ แล้วก็ ประมาณสัก ยี่สิบ วันหรือว่า สิบห้า วัน ถ้าดูแลเขาดีๆ ต้นเขาอวบใหญ่ เราสามารถตัดไปรับประทานได้ครับผม หรือท่านใดจะทำกุ้ยช่ายเป็นตัวกุ้ยช่ายที่เป็นสีขาวๆครับ สีสวยๆน่ารับทานก็หาอะไรมางอกมาครอบไว้ดูในคลิปก็ได้ครับผม ผมเห็นอยู่ แต่ว่าของผมพื้นที่มันจำกัดก็เลยไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะครับผม สำหรับคลิปหน้าครับผม เรามาดูกันว่าผมจะเอาวิธีการใดที่จะมาทำให้ตัวกุ้ยช่ายสวยงามขึ้นครับผม หรือว่าจะมีพืชชนิดใดหรือว่าแปลกๆหน่อย หรือว่าพืชชนิดต่างๆที่ว่ามาเป็นสวนครัวหรือว่าเกษตรในบ้านเราให้พออ่ามาปรุงอาหารในบ้าน ก็มาลองดูกันครับผม สำหรับช่วงนี้หน้าฝน อ่าตอนนี้ก็ทิ้งคลิปไว้กับตัวเจ้าผักแป้นหรือว่าผักกุ้ยช่ายครับผม ให้เพื่อนๆดูครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับผม